สวัสดีค่ะ พบกับ MotoRival กันอีกเช่นเคย ในวันนี้ทาง Vespa ก็ได้เปิดรถใหม่ถึง สี่ รุ่นสีสันสดใสสีใหม่เลยทีเดียว จริงๆแล้ว Vespa เขาถือว่าเปิดแคมเปญสุดยิ่งใหญ่ฉลอง สิบสอง ปีที่ Vespa Thailand แคมเปญ Viva la Vespa ถ้ามีแคมเปญนี้จัดแสดงที่ลีโดใจกลางสยามตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มีนาคม เพื่อนๆสามารถเข้าไปรับชมยนต์โฉม Vespa ตัวจริงกันได้เลยนะคะ ซึ่งรุ่นที่เขาเปิดทั้ง สี่ รุ่นนั้น สาม รุ่นแรกเป็น จี ที เอส ที่ประกอบด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ตัว สามร้อย เนี่ย ทางทีมงานแอดมินพลก็ได้พายนโฉมตัวจริงกันไปแล้ว เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้รับชมสามารถกดปุ่มตัว ไอ ทางด้านขวาบนกันได้เลย ซึ่งสำหรับในคลิปนี้นะคะ จะพาไปชมตัว Primavera Color Vibe กันค่ะ สำหรับตัว Primavera Color Vibe นะคะ ก็จะเป็นตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ จริงๆแล้ว Primavera เนี่ย เปิดครั้งแรกในช่วงยุค หกสิบ ปัจจุบันเขาก็พัฒนาให้ทันสมัยมากขึ้น ยุคไลฟ์สไตล์ของกระแสกลุ่มวัยรุ่น แต่ก็ยังคงความคลาสสิกโดยการเป็นแบบไฟทรงกลมอยู่นะคะ และจุดเด่นของเขาเลยก็คือสีสันนั่นเอง เพราะเขาจะเน้นเป็นสี two-tone ที่ตัดกันระหว่างสีส้มตัดกับสีฟ้า แล้วก็ตัวสีฟ้าตัดกับสีแดง โดยเขาได้แรงบันดาลใจที่เป็นสีตัดกัน two-tone เนี่ยมาจากแสงอาทิตย์ที่กระทบผืนน้ำก่อนจะลับขอบฟ้าทำให้เป็นเหมือนกับแสงของพระอาทิตย์ตกนะคะ ในยามเย็น โอเคแล้วนอกจากนี้เพิ่มความโดดเด่นอีกก็คือการตกแต่งสีดำที่ตัดขอบออกมาไม่ว่าจะเป็นขอบคิ้วสีดำ ขอบตรงไฟหน้า ตรงเบาะสีดำ ที่จับมือกันตกรวมไปถึงชิ้นส่วนที่อยู่ตรงบังโคลนหน้านะคะ แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของลวดลายของแฟริงด้านข้างที่ใช้สีดำในการตัดโทนสีอีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ถ้าสังเกตเห็นตรงล้อเขาก็จะมีลูกเล่นของสีที่ตัดกับตัวรถเช่นเดียวกัน เพราะว่าเป็นสีของ two-tone ก็จะเน้นทั้งสองสีก็คือสีส้มตัดสีฟ้าแล้วก็สีฟ้าตัดกับสีแดงนั่นเอง ในส่วนของราคาค่าตัวของเขาก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท มาพร้อมกับ Welcome Kit ซึ่ง Welcome Kit นะคะ ก็จะเป็นพวกของแถมที่ประกอบไปด้วยชิวสั้นสี smoke อย่างที่เราเห็นนี้ รวมไปถึงที่พักเท้าอีกด้วย นอกจากนี้ก็ยังมี Vespa High Box เป็นพวก Accessory ต่างๆ เช่นพวกหมวกกระเป๋า ปลอกแขนอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งจะมีสีละ สามร้อย คันแบบ Limited ค่ะ แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปต่อไปจะพาไปยนต์โฉมกับ Vespa ที่ collab กับแบรนด์ดังๆ มากถึง ห้า รุ่น เดี๋ยวจะไปรับชมกันได้ในคลิปถัดไปจะใส่ปุ่มตัว ไอ ด้านขวาบนไว้ให้ค่ะ ว่ารุ่นพิเศษที่ collab กับแบรนด์ดังๆนั้น จะหน้าตาเป็นยังไง ตัวจริงจะสวยงามแค่ไหน ไว้รอรับชมกันค่ะ สำหรับในวันนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ